อ่ะนี่เป็นบทเรียนที่หนึ่งที่หนูต้องเรียนรู้จากพ่อนะอันดับแรกคือหนูต้องเรียนรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมี24ชั่วโมง ใช่ไหมเป็นกลางวัน12ชั่วโมงกลางคืนอีก12ชั่วโมง กลางวันเนี่ยมันช่วงเวลาที่คนจะตื่นทำงานกันหนูก็ตื่นเล่นได้กลางคืนช่วงเวลาที่คนนอนกัน หนูก็ควรจะนอน แต่ตอนนี้พ่อว่าหนูมันเข้าใจผิดว่า เวลาวันหนึ่งมันมี38ชั่วโมง48ชั่วโมงตั้งแต่หนูมันคงไม่ใช่แล้ว หนูลองคิดนะสมมุติว่านี่คือ หนูเป็นดวงอาทิตย์ใช่ไหมลูกหนูเป็นดวงอาทิตย์โอ้โหหนูเนี่ยอันนี้คือโลกใช่ไหมลูกโลกมันหมุนรอบตัวเองอ่ะ หนึ่งรอบเนี่ยมันใช้เวลาหมุน1วันเพราะนั้นหมายความว่าสมมติประเทศไทยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ลูกประเทศอยู่ตรงนี้นะพอหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบก็คือ1วันแล้วครึ่งรอบก็คือช่วงเวลาที่หนูต้องนอน หนูต้องนอนลูก ถ้าเกิดหนูไม่นอนเนี่ยหนูก็จะมาตื่นกลางคืนอย่างเงี้ย ใช่ไหมกลางวันเนี่ยหนูก็อย่าไปนอนเล่นเล่นเยอะใครกล่อมนอนอย่าไปนอน ใช่ป่ะ แต่ใครกล่อมนอนแหกปากเลย ใช่ไหมลูกกลางคืนหนูก็ต้องนอนหนูต้องเรียนรู้ไว้ว่าธรรมชาติเออใช่ถูกต้องยักหน้าถูกต้องเลยหนูต้องเรียนรู้ไว้ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นะลูกนะคราวเนี้ย กางเกงเนี่ยหนูจะใส่แบบสายยานพ่อก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขี้ต้องบอก ถ้าหนูไม่บอกพ่อไม่รู้ หนูเล่นมาแต่กินอย่างเดียวพ่อก็งงว่ามันกินทำเพื่อกินฉี่หรือกินอะไรหนูต้องเรียนรู้ว่าจะบอกคนอื่นว่า